นะ หนูหนูเข้าใจนะที่ลุงกรต้องการให้หนู ทำความเข้าใจก็คือว่า เราจะทำไง สร้าง การเรียนรู้โดยการหุ่นยนต์ไอ้ตรงเนี้ย หนูหนูดูนะไอ้ตรงเนี้ยมันมันมี มันมีเมืองไทยเขาทำได้หมดแล้ว วิธีคิดอยู่ตรงนี้ นะ อันนี้เขาเรียก mobility นะ การเคลื่อน นะเราเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเราก็มาพิมพ์ ไอ้ทีมถามตรงนี้ นะ mobility เห็นว่า
ใช่
การเคลื่อนไหวเราทำไงเคลื่อนไหว คือคือหลักการมันอยู่ตรงนี้นะหนูเนินเห็นป่ะเขาเคลื่อนไหวอย่างเห็นป่ะมันเคลื่อนไหวจิ๊ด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 อันนี้คือการเคลื่อนไหว นะ ใช่หรือเปล่า
ใช่
เราไม่ใช่เป็นการยกนะไม่ใช่โลจิสติกนะมันเป็นการเคลื่อนไหวเหมือนกันเป้าหมายที่เราจะทำก็คือ เราจะทำไงทำในประเทศไทยและเคลื่อนไหวออกต่างประเทศ เมืองไทยเป็นฐานผลิตต่างประเทศเป็นฐานตลาดเพราะเมืองไทยของเราอะนะเราพร้อมทั้งหมดแล้วงานวิจัยของเราเสร็จหมดแล้วอะไร ธรรมชาติของเราก็ดีหมดอะไรเสร็จเสร็จหมดเมื่อเสร็จหมดแล้วปุ๊บ เราจะทำไงมันเคลื่อนไหวทุกคนเคลื่อนไหวเงี้ยนะ มีความคิดเห็นไงบ้าง จำดูแล้วมีความคิดเห็นไงบ้าง วิจารณ์หน่อย เราทำง่ายนิดเดียวเพราะอ้อยเขาทำอยู่ที่ที่ที่เราไปทำ คิดว่าเราจะทำเหมือนเขาได้ป่ะ
ทำได้
เปรี้ยวล่ะคิดว่าทำได้ไหม
ได้
เหลือแต่เคลื่อนไหวซึ่งว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้หุ่นยนต์นะ คนยกไปก็จบแล้ว
ลงทุนลงแรงอะไรไปดูไปดูแห่กันไปดู แห่กันไป ทัศนาจร รอบโลกเลย ถ้ามันเห็นเช่นนั้นเองตั้งแต่ ทีแรกแล้วมันก็ไม่ไปละไม่ไปให้เหนื่อยเปลือง หรือถ้าไปเห็นเช่นนั้นเองก็รีบกลับมา มันไม่ไปอีก เดี๋ยวนี้มันก็เที่ยวรอบโลกได้ตั้งสองสามรอบสี่ห้ารอบมันก็ไม่เห็นเช่นนั้นเอง มันโง่ ถ้ามันเห็นเช่นนั้นเอง มันก็จะเห็นในข้อที่ว่าโอ้ไม่ต้องมาก็ได้นะ ไปไปในที่ที่เขาเล่าลือไปที่อินเดียไป อังกฤษอเมริกาไปไหนก็ตามใจ ที่มันน่าอัศจรรย์แล้วก็พาไปมันตลอดเวลาที่มันยังโง่มันยังไม่เห็นเช่นนั่นเอง มันไม่ได้รับผลของการไปหรอก ถ้าวันไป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 แล้วในที่สุดได้รับผลอันแท้จริงของการไปมันคือได้รับความรู้โอ้ไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องบ้ามาจนถึงที่นี่ก็ได้ อาตมาก็เคยพูดกับคนบางคนที่มาสวนโมกนี่ก็เหมือนกัน ไม่ต้องบ้ามาจนถึงที่นี่ก็ได้ คุณเห็นเช่นนั่นเองแล้วก็มาที่นี่ก็เห็นแต่เช่นนั่นเอง เห็นเช่นนั่นเองในตัวในใจในเนื้อในตัวในจิตในวิญญาณเห็นเช่นนั่นเองแล้วมันก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว แต่ความเห็นเช่นนั่นเองนั่นคือปัญญาสูงสุด ถ้าความรู้สึกว่าเช่นนั่นเองอย่างนั่นเอง มีขึ้นมาแล้วไอ้ปัญหาก็หยุดหมด สติเช่นนั่นเองมาทันเวลา มันก็จะไม่รักไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัวไม่วิตกกังวลไม่อายไม่อาวรณ์ไม่อิจฉาริษยาไม่หึงไม่หวงไม่อะไรต่างๆมันเห็นเช่นนั่นเองไปหมดนี่ แต่นี่มันไม่เห็นเช่นนั่นเองไม่ในเรื่องนิดเดียวมันฆ่ากันตายมันถึงกับฆ่ากันตาย นี่มันไม่ใช่ฆ่ากันตายธรรมดานะพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าแม่ ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวยิงทีเดียวตายสี่คน เพราะมันไม่เห็นว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง มันไปบ้าดันทุลังกับไอ้ความจริงที่มันเป็นเช่นนั่นเอง มันจะไม่ให้เป็นเช่นนั้นเองมันจะให้เป็นตามที่กูต้องการตามที่กูต้องการอย่างเดียวมันไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นเอง มันก็เลยต้องฆ่ากัน นั่นการเห็นอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทมันช่วยได้มากอย่างนี้ นั่นขอให้เราสะสมปัญญาในข้อนี้ไว้ให้มาก ที่ปัญญาในความหมายที่สูงขึ้นไปอีกเรียกว่าสุญญตา ความว่างว่างจากตัวตนว่างจากความหมายที่เป็นตัวตนว่างจากความสมควรที่จะยึดถือว่าตัวตน อย่างนี้เรียกว่าว่างว่างว่าง ก็เช่นนั้นเองอย่างนั้นแหละ ไอ้ว่างที่สุดนะคือเช่นนั้นเองที่สุด ไม่มีตัวตนชนิดที่ยึดถือแล้วเป็นทุกข์ ไอ้ตัวตนนี่คำนี้อธิบายยากอธิบายลำบากอธิบายลำบากอย่างยิ่ง ยิ่งอธิบายทางตัวหนังสือแล้วพูดไปกันใหญ่พูดกันทั้งวันก็ไม่จบอะไรคือตัวตนอะไรคือไม่ใช่ตัวตน พวกเราพุทธบริษัทอย่าต้องโง่อย่าต้องไปโง่ให้มันเสียเวลามากรู้ว่าสิ่งไรที่ไปยึดว่าตัวตนกันแล้วมันเป็นทุกข์ มันกัดเอานั่นคือตัวตน สิ่งไรที่ไปยึดถือเอาแล้วกัดเอานั่นน่ะสิ่งนั้นน่ะคือตัวตน สิ่งใดที่ไปยึดถือแล้วไม่กัดมันไม่มีมันไม่มีนี่คิดดู ที่ไปยึดถือเขาแล้วจะไม่กัดเอามันไม่มี แม้แต่ความดีก็เหมือนกันไปยึดถือเอาไปบ้าดีหลงดีมันก็กัดเอาความสุขก็เหมือนกัน ไปยึดถือเอามันก็กัดเอาบุญกุศลก็อย่าเถอะนี่พูดอย่างนี้มันจะตะเลิดไปเป็นโทษแก่ผู้ฟังประเภทหนึ่ง ว่ามันยึดถือไม่ได้ถ้ายึดถือแล้วมันเป็นทุกข์ ท่านพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไม่ให้ยึดถือแม้แต่นิพพาน ว่าตัวตนถ้ายึดถือนิพพานว่าตัวตนมันไม่เป็นนิพพานมันจะเป็นความบ้าชนิดหนึ่งขึ้นมาเสียก็คือความยึดถือ นั่นสิ่งใดยึดถือเข้าไปแล้วมันกัดเอานั่นแหละคือตัวตนนะ มันประจวบเหมาะมันบังเอิญก็ได้ที่ว่าไอ้ตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะมันอำนวยนะ คำว่าอัตตาอัตตานี่มันมาจากมูลมูลศัพท์รากศัพท์ว่าอะสะอัสสะอัสสะธาตุอัสสะแปลว่าผู้กินหรือผู้กัด อัตตาเนี่ยตัวรากศัพท์ก็แทบจะผู้กินหรือผู้กัด ไปเอากับมันเนี่ยมันกินเอานะ ไปเอากับมันเนี่ยมันกัดเอา นั่นสิ่งใดถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องไปยึดถือไปนั่นแล้วมันกัดเอาสิ่งนั้นน่ะคืออัตตา ไอ้ที่เรื่องว่าไม่เที่ยงแท้ไม่อยู่